กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยหกสิบแปดนะพี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์นะครับจุใจอีกเช่นเดิมพี่เจอกัน ช่วง สายๆหน่อยนะครับนะครับ ประมาณเที่ยงๆนะครับห้าโมงเที่ยงประมาณนี้นะนะครับอ่ะฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์เก้าห้านะครับหก สองสามสองแปดสี่เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะแอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์เก้าห้าหกสองสามสองแปดสี่เจ็ดนะครับนี่ครับ อ่ะวันนี้ก็มีพระงานประกวดนะครับมีประมาณสิบรายการนี่ แบ่งกันไปพี่นะองค์ละ องค์ละหกร้อยนะครับนะครับองค์ละหกร้อยนะครับสององค์หนึ่งพันวันนี้แบ่งกันไปเลยนะครับพระสวยๆนะครับเด็ดๆเลยนะครับ <coughs> มีให้เลือกหลายรายการอ่ะไปชมรายการแรกเลยนะครับใครโทรมาปิดก็บอกด้วยนะพี่นะว่าปิดรายการไหนนี่ครับอ่ะอันนี้รายการแรกเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ครับอันนี้เป็นเนื้อดีนะครับเนื้อผงนะครับวัด ระฆังโพสิตารามพี่นะครับ นี่ชัดเจนนะครับพี่นะครับผมวันนี้บอกเลยเนื้อหนึบหนึบเลยนะครับมีใบการันตีอ่ะจัดไปครับใครชอบ <coughs> นี่ครับรายการละหก ร้อยนะครับ สองรายการหนึ่งพันวันนี้แบ่งกันไปพี่เดี๋ยวผมปรับไฟให้แป๊บพี่มันไม่แจ่ม วันนี้แบบสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับตรงรูปถ่ายแน่นอนนะครับตรงปกตรงรูปถ่ายนะพี่นะอันนี้แบบเนื้อหนึบๆนี่ครับ เนื้อหนึบนะครับมวลสารดีนะครับ <coughs> นะ นี่ครับองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับจับจองอันนี้เป็น อะไรคราบอะไรแดงๆคราบรักแดงมาหรือว่ายังไงนะพี่นะ นี่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับอันนี้เนื้อหนึบจริงนะครับรายการนี้นะครับดูข้างๆนี่ครับ นี่ครับมวลสารสวยเดิมเลยนะครับ นี่ครับมวลสารเป็นเม็ดๆเลยนะนะครับ อี พี นี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่องเราด้วยนะครับกับช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมานะพี่เนาะ อี พี ที่สามหกแปดแล้ว อี พี วันนี้ นี่ครับเจอกันประมาณเก้าประมาณวันนี้ก็ สายแล้วพี่ประมาณ เที่ยงแล้วนะครับประมาณสิบไอ้ห้าโมงเที่ยงประมาณนี้เจอกันแน่นอน อ่ะนี่ครับรายการที่หนึ่งนะนี่ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่เนาะขอรูปเพิ่มเติมได้นะใครชอบรายการนี้นะครับ สวยเด็ดเลยนะครับสวยเด็ดชัดเจนนะครับ <coughs> นี่ อ่านี่ครับส่องให้เห็นเห็นเลย นี่ครับเนื้อดีนะครับเนื้อดีนะครับคม นะครับ เนื้อหนึบๆพี่นะครับรายการนี้อ่ะจัดไปพี่ครับพร้อมชุดใบรับรองนี่ครับใบประกวดให้นี่อ่ะนี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับแบ่งกันไปพี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับสวยๆนะครับได้ทั้งชุด อย่างนี้เลยนะครับน่าเก็บสะสมพี่นะครับตรงปกทุกรายการนะไม่มีการสับเปลี่ยนนะนะครับปิดแล้วปิดเลยนะครับวันนี้ปิดแล้วปิดเลยอ่ะสมเด็จพระระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่ รายการที่หนึ่งต่อไปเป็นรายการที่สองพี่ อ่ะอันนี้ก็กำลังมาแรงพี่นะเหรียญโชคดีครับมีไว้ดีนะครับเหรียญโชคดีนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์เล็กเนาะเนี่ยครับเป็นพิมพ์เล็กนี่ครับเป็นพิมพ์เล็ก นะครับหลวงเขาเรียกว่าเหรียญโชคดีนะครับหลังหนูนะครับเป็นหลังหนูข้างหลังเป็นหลังเป็นหลังหนูนะพี่นี่ครับหลังหนูนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับจังหวัดลำปาง นะครับสุสุสานไตรลักษณ์นี่ครับประมาณนี้ปีสองห้าสามสองครับพี่เนาะนี่ครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนี่ครับมีรอยจานแบบสวยๆเลยนี่ครับนี่มีรอยจานพี่อันนี้ก็มีรอยรอยจานนะครับ แจ่มแจ่มชัดเจนนะครับเป็นเนื้อเงินนี่ครับ หลวงพ่อเสมเข็มโกเหรียญโชคดีนะครับหลังหนูนะครับปีสองห้าสามสองพี่จัดไปนะครับรายการที่สอง นะครับถ้าเก็บสะสมพี่นี่มีรอยจานนะครับหลวงพ่อเสมเข็มโก นี่ครับ เนื้อเงินเลยนี่ครับ นะครับสวยนะครับน่าเก็บสะสมพี่นะหรือว่า คล้องเอไปเลี่ยมกรอบ ทองคล้องให้คอก็ได้นะครับไว้ให้ลูกไว้ให้หลานได้นะครับคล้องไว้นะครับเหรียญโชคดีก็ได้โชคดีตลอดปี นี่ครับ นี่มีรอยจานของหลวงพ่อนะพี่น้องข้างหลังดูดินะครับมีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับชัดเจนนะครับ นี่ครับข้างหน้ามีรอยจานนะพี่นะนี่ นะครับตรงคอควายนะครับมีรอยยันอยู่ รอยจานชัดเจนพี่นะสวยๆนะครับเดิมๆเลยนะเหรียญ นี่ครับจัดไปพี่นะรายการที่สอง นี่ครับขอรูปเพิ่มเติมตรงไหนก็ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะครับหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะครับ อ่าพี่นะครับจัดไปนะครับรายการนี้ นี่ครับ รายการที่สองนะครับเนื้อดีนะครับเป็นเนื้อเงิน นี่ครับ นะครับส่งเข้าประกวดเลยนี่ครับอ่ะ มีรอยจานครับชัดเจนนี่อ่ะแบ่งกันไปพี่นะรายการที่สองนะพี่นะนี่รายการที่สองนะครับสวยๆวันนี้นะครับ นะครับต่อไปเป็น รายการที่สามอ่ะอ่ะเป็นนี่มั่งนะเป็นขุนแผนนี่ครับ ขุนแผนเนื้อดีนะครับ นี่เลยนะครับเป็นขุนแผนเนี่ยครับพิมพ์ทรงผลใหญ่นี่ครับเป็นเนื้อดินเผานี่ครับจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้เป็นขุนแผนกุวัดบ้านกลาง นี่ครับ ขุนแผนกุวัดบ้านกลางนะพี่น้องเป็นเนื้อดินเผานะชัดเจนนะครับสวยเดิม นี่ครับขุนแผนนี่ครับ กุวัดบ้านกลางครับจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับสวย นี่ครับสวยเดิมนี่ครับชัดเจนนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับรายการนี้รายการที่สามพี่ครับน่าเก็บสะสมนะครับรายการละหกร้อยนะพี่เนาะนะครับสองรายการ สองรายการ หนึ่งพันพี่ นี่ครับส่งฟรีทุก ทุกจังหวัดนี่ครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะเก็บปลายทางก็ได้หรือว่าท่านพี่ๆจะสะดวกโอนได้แล้วแต่ท่านพี่ๆเลยนี่ครับ วันนี้มีแบบคัดมาอย่างดีนี่ครับ ขุนแผนนะพี่นะ เป็นขุนแผนพิมพ์ทรง ผลใหญ่ นี่ครับกุบ้านกลางนี่ครับจังหวัดสุพรรณ นี่ครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ เนื้อเดิมๆพี่นะเนื้อเดิมๆชัดเจน นี่ครับแจ่มนะครับ นี่ความคมนะครับเนื้อหาแบบจัดๆเลยผมบอกเลยวันนี้ นี่มีรอยเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นแบบ ดินเผา นี่ครับอ่ะขุนแผนกุบ้านกลางพี่ นี่ครับ พร้อมใบนี่ อ่ะจัดไปพี่นะครับรายการที่สามนะครับ อี พี นี้นะครับ อี พี นี้ รายการที่สามนะพี่นะ นี่พร้อมนี่เลยครับรายการที่สาม ต่อไปเป็นนี่มั่งพี่นะ หลวงพ่อเงินนี่ครับ วัดบางคลาน <coughs> จังหวัดพิจิตร <coughs> นะครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลยนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสี่ชายพี่นะครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายครับเนื้อโลหะผสมนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนี่ครับชัดเจนนะครับ นี่ครับตรงชัดเจน อ่ะนี่อันนี้เป็นพิมพ์สี่ชายพี่สวยนี่ครับสี่ชาย ชัดเจนเลยนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อดีนะครับ ได้มาประมาณสององค์นะพี่เนาะนะมีนี่อันนี้เป็นสามชาย ครับเป็นเป็นพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันเป็นมีพิมพ์ อันนี้เป็นพิมพ์สามชายอันนู้นเอยอันนี้เป็นพิมพ์สี่ชายพี่อันนี้เป็นสามชายนี่ครับอ่ะแล้วแต่ท่านพี่ชอบรายการไหนนะนะครับอ่ะรายการที่สี่ นี่ครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานเนี่ยครับสามเอยอันนี้เป็นสี่ชายพี่แหมผมก็พูดผิดพูดถูกครับต้องขออภัยพี่ เอฟ ซี ด้วยนะนะครับแต่แต่เนื้อดีนะครับเนื้อดีนะเนื้อสวย นะครับเป็น พิมพ์ขี้ตานี่ครับ นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้พี่นะนะครับใครไวใครได้นะครับ ใครไวใครได้นะครับเนื้อดีเนื้อชัดเจน นี่ครับ รายการที่สี่พี่นะ นี่ ดูเนื้อดินะครับ เนื้อสวยเนื้อสวยพี่ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับชัดเจนพี่ ดูนี่ครับ เนื้อดีนะครับเนื้อดีนะเป็นหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นพิมพ์สี่ชาย นี่ครับ นะครับแต่แต่สวยจริงพี่สวยจริง นี่ครับอ่ะนี่ครับส่องกันในแบบทุกจุดนะครับ ถ้าได้ท่านพี่ได้เก็บสะสมไว้นะครับ นี่ครับพิมพ์สี่ชายนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่ครับจังหวัดพิจิตรนะครับ อ่ะจัดไปพี่นะสวยๆแบบนี้ นี่ครับ หลวงพ่อเงินนี่ครับตรงปกนะเป็นพิมพ์ขี้ตานะเป็นพิมพ์สี่ชายนะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่ วัดบางคลานนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับรายการที่สี่ นี่ครับ นี่ครับรายการที่สี่นะพี่นะ นี่รายการที่สี่จัดไปพี่อย่าให้เสียเวลา นะครับต่อไปเป็นอ่ะรายการที่ห้าอ่ะหลวงพ่อเงินดีกว่า งั้นอันนี้เป็นอันนี้เป็นพิมพ์สามชายพี่เนาะพิมพ์ขี้ตามกันนะครับพิมพ์สามสามชาย นี่ครับชัดเจนนี่ นี่ครับเนื้อดีนะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับวัดบันเออวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์สามชายนี่ครับสวยๆนี่ครับสามชาย นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาด้วยพี่นะครับ เนื้อดีครับเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าดิ นี่ครับ นี่ครับเป็นไงครับผ่านการใช้งานมาแน่นอนอย่างนี้นี่ครับ สภาพประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ จะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ไม่ไม่ได้นะครับประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพิมพ์ขี้ตาครับเนื้อดีเนี่ยดูดูดูตูดสวยๆเลยนี่ครับ ครับกล้องไม่โฟกัสนี่ครับตูดสวยๆนี่ครับ เนื้อดีนะครับเป็นพิมพ์สามชายนะครับรายการนี้พิมพ์สามชายพี่ <coughs> นี่ครับ สวยเด็ดครับรายการละ หกร้อยพี่นะครับสองรายการจัดไปพี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้รายการที่ห้า นี่เป็นพิมพ์สามชายพี่ สวยเดิมเนี่ยครับ จัดมาพี่นะครับจัดมาเนี่ยครับ ผ่านการใช้งานมาแน่นอนเนี่ยนะครับ อ่ะรายการที่ห้าพี่นะ เนื้อสวยเด็ดนี่ครับรายการที่ห้าครับสามชาย <coughs> จัดไปพี่ นี่ครับสวยๆ ต่อไปเป็นรายการที่หกพี่ <coughs> อ่ะรายการที่หกเอานี่ครับเป็น ขุนแผน ขุนแผนพายคู่นี่ครับ นะครับมีใบรับรองนะครับรับประกัน อันนี้เป็นขุนแผนพายคู่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับกุ นะครับเป็นกุบ้านกลางนะครับสุพรรณบุรีนะเป็นเป็นขุนแผนพายคู่นี่ครับนี่ครับชัดเจนนะครับ สวยๆเลยนะครับขุนแผนพายคู่นะหายากพี่ผมบอกเลยนะครับหายาก <coughs> อ่ะจัดไปพี่นะครับพายคู่นะครับสวยๆนะครับเก่านะครับเนื้อหนึบเนื้อเก่านะครับมวลสารดีนะครับมีรอยเป็นไงเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดเม็ดแร่นี่นะครับ นี่แจ่มๆนี่ครับดูดิ นี่ครับมวลสารเป็นเม็ดเลย นี่ครับเป็นอันนี้เป็นขุนแผนพายคู่พี่นะ นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจัดไปพี่นะครับรายการนี้รายการที่หก นี่ครับ สวยจริงพี่สวยจริงครับรายการนี้โอ้โหกล้อง กล้องไม่ค่อยเจ็บพี่ต้องขออภัยพี่ <coughs> นี่ครับ จัดไปพี่นะขุนแผนพายคู่นี่สวยๆเลย นี่ครับ นี่ครับ ดูขอบข้างนะครับชัดเจนนะครับ ดูข้างหลังนะครับ นี่ครับโอ้โหดูดินี่ครับดูดิมวลสาร เป็นรอยเม็ดหินเม็ดแร่เม็ดกรวดนะ นี่ครับ จับยากหน่อยนะครับองค์ใหญ่ องค์ยาวด้วยนะเป็นขุนแผนพายคู่ด้วยนะนะครับ รายการนี้รายการ ที่หกพี่นะครับรายการที่หกนะครับสวยนะครับสวยเป็นพายคู่นะครับ นี่ครับสวยๆชัดเจนนะครับ พระเราไม่มีการแตกหักนะพี่นะ ตรงปกทุกรายการพี่ไม่ต้องห่วงนะครับพายคู่นะครับสวยๆนี่ครับ นี่ อ่ะจัดไปพี่นะครับรายการนี้นี่ครับรายการที่หกนี่ครับ มีบัตรรับรองให้ด้วยเรียบร้อยนี่ครับอ่ะชัดเจนนะครับรายการที่หกพี่ <coughs> รายการที่หกพี่ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะเป็นอันนี้เป็นอะไรนะพระสังกัจจายไหม นี่ครับอ่ะเป็นพระสังกัจจายครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพี นี่ครับปีสองห้าสองศูนย์นะครับเป็น รูปหล่อนะครับพระสังกัจจายนะครับหลวงปู่โต๊ะนี่ครับ <coughs> อ่ะนี่ครับ อันนี้เนื้อหนึบเลยเนี่ยเนื้อเก่านะครับเนื้อมันมันแห้งๆนะครับเนื้อมันมันเลยนี่โอ้โห อ่ะเป็นหลวงปู่โต๊ะเนาะน้ำหน้าเก็บสะสมเป็นพระสังกัจจาย <coughs> หลวงปู่โต๊ะนะครับปีสองห้าสองศูนย์นี่ครับเนื้อหนึบเนื้อดีนี่อ่ะชัดเจนนะผมส่งให้ดูพี่นะครับรายการที่เจ็ด นะครับเนื้อหนึบจริงครับเนื้อหนึบจริง นะครับน่าเก็บสะสมพี่นะครับเนื้อหนึบเนื้อมันมัน นี่ครับ นี่ครับโอ้โห รายการนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะเนาะนี่ครับ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่จิมพีนี่ครับมีรอยจานอยู่ใต้ฐานด้วยพี่ นี่ครับ นี่รอยจานนะผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ นี่รอยจาน รอยต่อโค้ดอะไรประมาณนี้นะครับนี่มีรอยฝนตะไบ แต่เนื้อเนื้อสวยดี นี่ครับ พระสังฆจายหลวงปู่โต๊ะพี่ครับเนื้อมันมันเลยนะครับ นะจัดมาพี่นะครับรายการนี้รายการที่เจ็ดนะนี่ครับ รายการที่เจ็ดนะ นี่ครับขอรูปเพิ่มเติมองไหนก็ แอด ไอ ดี ไลน์มาทางเรานะครับเบอร์โทรกับ แอด ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้คลิปนะพี่นะนี่ครับ รายการที่เจ็ดนะครับจับจองกันได้ทุกรายการพี่ไม่ต้องห่วง นี่ครับ ส่งฟรีทั่วไทยทุกรายการนี่ รายการละหกร้อยนะครับสองรายการ หนึ่งพัน วันนี้ แบ่งกันไป นี่ครับจัดจัดไปพี่นะครับนี่เป็นรูปหล่อนะครับพระสังฆจายนะครับอาจารย์ นี่ครับไอ้พระสังฆจายหลวงปู่โต๊ะนี่ครับปีสองห้าสองศูนย์สองศูนย์นะครับวัดประดู่ชิมพีจัดไปพี่นะครับรายการนี้รายการที่เจ็ดนี่ครับเนื้อสวย นี่ครับ แจมแจม อ่ะต่อไปเป็นรายการที่แปดรายการที่แปดเอานี่โอ้โหนางพญาครับนางพญามีสององค์วันนี้นี่ครับนางพญามีสององค์เลย <coughs> อ่ะ รายการนี้ก่อนนะครับรายการที่แปดก่อนนะครับนางพญาพิษณุโลกนี่ครับ มีสององค์นะครับเนื้อสวยเนื้อหนึบนี่ครับเนื้อมันมันเก่าๆนี่ครับตรงปกทุกรายการพี่นะแล้วแต่ท่านที่พี่ ชอบรายการไหนนี่ครับเป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับกุวัดนางพญานะครับเป็นพิมพ์เข่าโค้งนี่ครับพิมพ์เข่าโค้งสวยๆ <coughs> นี่ครับ เนื้อดินนะครับเนื้อดินนะครับอยู่ในห้าเบญจภาคีของพระเครื่องนี่ครับพระยอดนิยมเรา นี่ครับโอ้โหแจ๋วเลยนะครับแจ่ม นะครับรายการที่แปดพี่ นี่ครับโอ้โหเนื้อดีนะครับเนื้อสวยเลยนะครับ เนื้อเนียนๆเลยพี่ดูดิ ครับอย่างคุ้มพี่นะราคานี้นะครับอย่างคุ้ม ครับราคาแบ่งปัน นี่ครับ ข้างหลังเป็นเม็ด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 กันเลย <coughs> นี่ครับมวลสารนะครับ นะครับเป็นเนื้อดินเผาวะเนี่ยครับ นะครับสวยจริงนะครับสวยจริงมีสองมีสองรายการพี่นะครับ ถ้าเป็น นางพญาพี่นะครับน่าเก็บไว้นะครับน่าเก็บนะอันนี้เป็นพิมพ์เข้าโค้งด้วยพี่ครับเนื้อหนึบเนื้อแน่นดิ นะพิมพ์เข้าโค้งสวย <coughs> สองไม่เห็นนะ อ่ะนี่ครับแจ่มๆนี่ครับดูความเก่าครับเนื้อแบบ มันมัน หน้าสวยพี่ครับหน้าสวยองค์นี้ นี่ครับ หน้าสวยชัดเจน นี่ครับส่องให้เห็นทุกจุดนะพี่นะนะครับผมอยากให้ท่านพี่ เอฟ ซี เก็บสะสมไว้ นี่จัดไปพี่ครับรายการที่แปดนางพญาพิษณุโลกนะครับอยู่ในห้าเบญจ ของเรานะครับห้าเบญจภาคีพระเครื่องนะครับพระยอดนิยม นี่ครับอ่ะ รายการที่แปดนี่ครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลย ครับต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านางพญาเหมือนกัน <coughs> นี่ครับมีผมได้มาสองรายการมั้งเนี่ยครับนางพญาอันนี้ก็เนื้อสวยพี่นะ ดูดิ นี่ครับแน่นเลยเนื้อนี่ครับคมๆนะครับอ่ะ นางพญาพิมพ์เขาโค้งครับเนื้อดินเผา <coughs> นะครับกุวัดนางพญาอ่ะจัดไปพี่นะครับรายการที่เก้า นี่ครับรายการที่เก้า นี่รายการที่เก้าพี่ ดูพี่ยังคมเนื้อยังคมพี่นะ เนื้อคมจัดนี่ครับผมบอกเลยว่าเนื้อคมจริง นะครับพิมพ์เข่าโค้งเนื้อคมจริง นี่ครับจัดไปนะครับหน้าตาเนี่ยสวยๆเลย โอ้โหขนาดอยู่ในซีนพี่ยังขนาดอยู่ในซีนยังส่องสวยๆอย่างนี้เลย อ่ะครับ นี่ครับมวลสารนี่เป็นเม็ด ชัดเจนพี่นะ ลูกค้าเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มเลยพี่สวยจริงสวยจริง นะครับรายการที่เก้าพี่จัดมา นี่ครับ นี่โอ้โห นี่ครับ นี่เลยนะครับพระนางพญาพิษณุโลก นี่ครับองค์ละหกร้อยนะครับสองรายการหนึ่งพันวันนี้จัดไปนี่ครับ รายการที่เก้านี่ครับได้มาสององค์นะครับ <coughs> อ่ะจัดไปพี่นะนี่ครับ พระนางพญากุวัดนางพญา พิษณุโลกนี่ครับรายการที่เก้า นี่ครับเนื้อสวยนะใครชอบองค์ไหนก็โทรมาปิดด้วยนะครับว่าจะเอารายการไหนนี่ครับ อ่ะรายการที่เก้านะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบพี่ นี่ครับนี่เอาแบบพระอยู่ในห้าเบญจภาคีดีกว่า พระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอข้างขนกนะครับอันนี้เป็นพระซุ้มกอข้างขนกพี่ดูดินะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับข้างขนกนะครับเนื้อดินเผานะครับกุ ลานทุ่งเศรษฐีนี่โอ้โหจังหวัดกำแพงเพชร นี่ครับจังหวัดกำแพงเพชรเลยนี่ครับ จัดมานะครับเนื้อดีนี่ครับเนื้อดีนะครับรายการที่สิบพี่จัดไปนะครับอันนี้ได้มาองค์เดียว นี่ครับได้มาองค์เดียวนะพี่นะนี่ครับได้มาองค์เดียวเนื้อดีนะครับเนื้อหนึบ นี่ครับโอ้โหนะครับมวลสารดีนะครับ แจ่มนะครับแจ่มทุกแจ่มเขาเรียกว่าแจ่มทุกจุดพี่ นี่ครับแจ่มทุกจุด โอ้โหนะครับนี่กล้องเบอร์หน่อยนี่ร้อยร้อยขีดนะครับร้อยขีดยาวๆนะครับร้อยขีดนะครับ เนื้อดีจริงเนื้อดีจริง นี่ครับขอรูปเพิ่มเติมตรงไหนก็ แอดมานะครับแอดมาจาก ไอ ดี ไลน์ หรือว่า <coughs> เบอร์โทรได้นะครับเป็นเบอร์เดียวกัน นี่ครับเป็นพระซุ้มกออยู่ในห้าเบญจภาคีพระเครื่องจริงๆ นี่ครับ เนื้อมันพี่นะรายการนี้เนื้อมันมันเลยนี่ครับ นะครับข้างกระหนกด้วยพี่นี่ครับ รายการที่สิบ แต่สวยจริงพี่สวยจริงนะผมบอกเลยนะครับมีองค์เดียวนะครับ ต้องสวยเสมอนี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ เป็นไงพี่ อ่ะจัดไปพี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบนี่ครับสวยๆเดิมๆ อ่ะต่อไปเป็นรายการสุดท้ายพี่นะเป็นสมเด็จ นะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็น <coughs> พิมพ์ใหญ่ <coughs> กราบสองชั้นนะครับแตกลายงานี่ครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับมีใบรับรองให้เรียบร้อย อ่ะนี่ครับ นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อผงนะครับวัดระฆังโพธิตารามนี่ครับตรงปกนะครับตรงรูปถ่ายแน่นอนนะครับ จัดไปอันนี้ก็เนื้อดีนะครับ นะครับมีคราบสองชั้นเนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับคราบแตกลายงานะครับเกศทะลุซุ้มนี่ นี่ครับแน่นๆเลยนี่โอ้โหนี่เขาเรียกว่าหลังหน้าถังขยะ นี่ครับจัดไปพี่นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่เลยโอ้โหเป็นไงพี่ นี่ครับชัดเจนนะครับ ฐานสวยนะครับฐานสวยฐานคม นี่ครับคราบแตกลายงา นะครับมีคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ โอ้โหแจ่มจริงพี่แจ่มจริงครับข้างหลังเป็นเขาเรียกว่าอะไรหน้าถังขยะพี่นะครับ อ่ะพี่นะครับใครไวใครได้นะครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลยนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการละหกร้อยนะครับสองรายการหนึ่งพันนะครับวันนี้แบ่งกันไปพี่ <coughs> วันนี้แบ่งไปให้ท่านพี่ เอฟ ซี โอ้โหดูซุ้ม นี่ครับซุ้ม ซุ้มโคตรลึกพี่นะ ซุ้มยังสวยนี่ครับ วันนี้ไม่กล้องไม่ค่อยโฟกัสหรือผมจับกล้องไม่ดีด้วยไม่รู้นะนะครับจะขอรูปเพิ่มเติม ได้นะครับอยากดู นี่โอ้โหนี่ครับแจมนะครับคราบจากรายงานนะครับคราบสองชั้นนะครับแล้วก็มีคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับชัดเจน นี่ครับ โอ้โหสวยจริงสวยจริงนะครับ ข้างหลังเป็นหน้าถังขยะพี่ อ่ะวันนี้มีสิบเอ็ดรายการนะครับรายการที่สิบเอ็ด นะครับเนื้อมันมันเลยนะครับ อ่ะจัดไปพี่ครับรายการนี้นะครับรายการนี้สวยจริงสวยจริงใครไวใครได้นะครับ อ่ะแบ่งกันไปพี่ สวยเดิมนี่ครับรายการที่ สิบเอ็ดนะครับ อ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านที่พี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม อี พี ที่ อะไรครับพี่สามร้อย สามร้อยหกสิบแปดด้วยนะนะครับอ่ะฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องที่เด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่จะ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่นะนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดประองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม